สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนมาพบพ้อกับสาวเดือน สาวเดือนอยากเล่านะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้สาวเดือนก็มีเรื่องของนายลินกับยายสอนนะคะสองผัวเมีย ครอบครัวของนายลินกับยายอ่านางสอนนะคะ ทุกคนนะ อยู่กินกันมาตั้งโดนตั้งนานแล้วล่ะนะ มีลูกผู้หนึ่งชื่อไก่เป็นลูกสาวนะคะนะเป็นลูกสาวไก่นี่ก็อายุเอ่อยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ มีครอบครัวนะ มีลูกมีเต้าเป็นครอบครัวไปแล้วเหลือแต่นายลินกับนางสอนอยู่เรือนสองคนนะคะ ทุกคนอ่ามื้อหนึ่งอ่าตาลินนี่เข้าไปในกลางบ้านนะไปยินไปได้ยินข่าวว่าลูกเขยตีลูกสาวเจ้าของอ่าลูกเขยของอ่านายลินเนี่ยก็ชื่อว่าแก้วนะนายแก้ว นายแก้วก็ตีนางไก่แบบสะบักสะบอมเฮ็ดให้ตาลินนี่บ่พอใจแล้วที่มาตีลูกสาวเพิ่นเนาะอ่าตาลินนี่สั่งนายแก้วว่าไปตีแม่อ่าย่าแม่ยิงแม่ย่าแม่ยิงนั่นก็เป็นลูกสาวเจ้าของบัดนี้แฮ่งนี่ตาลินก็เลยย่างไปเรือนตาแก้วตาแก้วลูกเขยไปเห็นก็ไปเห็นสภาพของนางไก่แล้วสะบักสะบอมอีหลีพี่น้องคือไทบ้านไทเมืองเพิ่นเว้านั่นล่ะตาเขียวตาปูดเพราะว่าตาแก้วนี่เป็นคนที่ติดการพนันนะคะ ทุกคนนะติดการพนันบ่ได้เงินคันขอเงินเมียบ่ได้นี่สิซ้อมสิตีแต่ว่าเที่ยวนี้นี่หนักกว่าซุเที่ยวนะจนตาเขียวตาบวมหน้าเขียวช้ำไปเบิดเฮ็ดให้นางไก่นี่อับอายบ่กล้าออกจากบ้านจากช่องพ่อได้ยินข่าวว่าจั่งซั้นก็เลยมาหาลูกทางพ่อพ่อตาว่าตาลินเว้าให้ลูกเขยอืมตาลินเว้าขึ้นโอ๊ยบักแก้วมึงตีลูกสาวกูกะด้อกะเดี้ยแท้มึงเป็นผู้ชายประสาใดมึงมาตีอ่าแม่ยิงมึงตีคักตีแน่แท้เที่ยวนี้นะฮะมึงตีพอปานเป็นกระสอบทรายเลยมึงมันบ่แม่นลูกผู้ชายอ่าโอ้มึงขวางขนาดเนาะบักแก้วเอ้ยว่าซั่นวะกูสิบ่ให้ลูกกูมาอยู่กับมึงแล้วอ่ากูสิพาลูกกูกลับบ้านกลับช่องลูกหลานกูก็สิพาไปอยู่นำเออมึงตีข้ามานี่บ่แม่นน้อยๆเที่ยวอ่าเที่ยวนี้แต่มันหนักหนาสาโหดตีจนตาตูบตาบวมเอาจนหน้าลูกสาวอ่าออกไปไสมาไสบ่ได้เลยตาลินจมทางตาแก้วเว้าขึ้นลูกเขยโอ้ยก็อีไก่มันขอเงินบ่ได้ว่าสิไปเป๊กจักหน่อยแหน่มันก็บ่ให้อ่าขอหลายเทื่อต่อหลายเทื่อมันบ่ให้อ่าตบ ซั้นตั่วสิให้เฮ็ดจั่งใดว่าซั้นว่าลูกเขยว่า ขอแค่นี้ก็บ่ได้เป็น เราเป็นคนทำงานแท้ๆว่าซั้นว่า จ่มน้อยเนื้อต่ำใจ ตามประสาขี้เหล้าเมายา อ่า ตาลินละเว้าขึ้น มึงบ่ต้องมาเว้าเลย สิพาลูกพาเต้ากูไปอยู่เรือนอยู่ซานนำ ลูกหลานก็สิเลี้ยงเอา มึงบ่ต้องมายุ่งมายาก บาดทีนี้กูเห็นแล้ว มึงได้ติดเหล้าเมายา กินเหล้าเมายา ขอเงินเมียบ่ได้มึงก็ตีก็ฆ่าอยู่นำกันไป มึงก็มีแต่ลูกอ่า กูสิตายซั้นตั่วว่าซั้นว่า ทางพ่อเฒ่าว่า มึงเลิกกันเลยตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปว่าซั้น ทางตาลินเว้า ขึ้นกูขึ้นมึงเลย เพราะว่าพ่อนี่ก็คือพ่อเนาะ เห็นลูกสาวเจ็บลูกสาวปวดก็หัวอกของคนเป็นพ่อนี่ยอมบ่ได้ ที่สิเห็นลูกมาทุกข์ทรมานได้ผัวขี้เหล้าซ้อมเช้าซ้อมแลงขอเงิน อ่า ไปซื้อแนวอยู่แนวกินก็บ่ว่าไปเป๊กไปหยัง อ่า อ่า แต่ว่าตาแก้วนี่ก็ อ่า เป็นอันขี้เหล้าเมายามาแต่พัดใดแล้วล่ะ อ่า บ่ค่อยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีปานใด ไก่ก็ทนมา เพราะว่ามีลูกนำกันสองคน อดทนมาลูกสาวสองคน เพราะว่ามีลูกมีเต้านำกัน ไก่ก็ยอมเรื่อยมา ลูกสาวคนแรกก็ห้าขวบ ลูกสาวคนที่สองก็สามขวบ มีไล่ๆกัน กำลัง อ่า เป็นน่าฮักว่าเถาะ อืม บัดนี้ไก่พอได้ยินพ่อเว้าจั่งซั้นก็บ่คัดค้าน เพราะว่าสิ อ่า เพราะว่าพ่อก็เห็น เห็นเต็มสองตาว่าเจ้าของนี่โดนซ้อมโดน โดนตี เจ้าของก็สิบ่ทนอีกต่อไปคือกัน เพราะว่าเที่ยวนี้มันหนัก อ่า ก็เลยตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าหน้าแพรไปกับพ่ออยู่กับพ่อ ลูกหลานก็ไปอยู่นำ <coughs> สร้างความอันเจ็บแค้นช้ำใจให้กับตาแก้วบ่แม่นน้อย เพราะว่าตาแก้วนี่คิดว่าพ่อเฒ่านี่ อ่า มาพรากลูกพรากเมียออกไป อ่า ตีฆ่าก็เป็นเรื่องของผัวกับเมียว่าซั้นตาแก้วเว้า สิมาพรากผัวพรากเมียออกจากกันจั่งใดว่าซั้น อ่า ตาแก้วคิดในใจ เพราะว่าตอนนั้นสิเว้าต่อก็บ่ได้ เพราะว่าคันเว้าขึ้นก็สิมีเรื่องมีราวกัน ตาลินนี่พร้อมที่สิบวก ตาแก้วก็เลยบ่ปากบ่เว้า แต่ว่าความน้อยเนื้อต่ำใจก็คิดอยู่ในใจนั่นล่ะ ความบ่พอใจ พอ อ่า ใกล้กับอันพ่อเฒ่าลูก อ่า สาวไปอยู่บ้าน อ่า ตาลินแล้ว นางสอนก็โอ้ยเห็นลูกก็ร้องไห้สงสารลูกสาวมีลูกสาวผู้เดียว ไปได้ผัวก็ได้บ่คือบ้านคือเมืองเขา ผัวก็กินเหล้าเมายาตีฆ่า อ่า ก็เลย อ่า ดูแลปรนนิบัติหลานเป็นอย่างดี เพราะว่าหลานกำลังเป็นตาแพงนางสอนแพงหลาน อ่า ตาแก้วนี่อีกบ่โดนบ่นานก็ โอ้ย คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียนะ ก็ดีอย่างหนึ่งอยู่ ตาแก้วนี่ถึงสิกินเหล้าแต่ก็ขยันทำงาน หาเงินหาทองดี แต่ว่า อ่า อันเรื่องเหล้าเรื่องยานี่ก็ขัดบ่ได้คือกัน ถ้าขัดแล้วก็มีปัญหานะ อ่า บ่พอใจ อ่า บ่พอใจ คันขอเงินบ่ได้ก็ตีก็ฆ่า อ่า แต่ว่าเรื่องการเรื่องงานนี่ โอ้ย เพิ่นนี่เฮ็ดงานดี บ่ค่อย อัน หนัก หนักเอาเบาสู้อยู่คือกัน ตาแก้วก็ได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่ แต่ว่ามันมาผิดตรงที่ว่ากินเหล้าเมายานี่ล่ะ ขอเงินบ่ได้นี่ล่ะ อืม ตาแก้วก็คิดฮอดลูก คิดฮอดแรง คิดฮอดเมีย เพราะว่าเคยอยู่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตา อ่า บัดนี้ อ่า เจ้าของกินเหล้าเมามื้อหนึ่ง คิดฮอดเมียคิดฮอดลูกคักหลาย โอ้ย อาฆาตแค้นพ่อเฒ่า อ่า ก็ออกกลอุบายคิดในใจคิดบ่ซื่อคิดต่างๆนานาว่าตาลินนี่มาพรากลูกพรากเมียออกไป อ่า โดยที่บ่แม่นเรื่องของตาลิน เป็นเรื่องภายในครอบครัว อ่า อ่า ตาแก้วคิดว่าจั่งซั้น ความคิดตอนนั้นก็บวกทั้งคิดฮอดบวกทั้งกินเหล้าเมาแฮง ถือมีด มีดแหลม เสียบใส่ อ่า กางเกงยีน เสียบใส่กางเกงยีน เสียบใส่กางเกงยีนไปหา อ่า ครอบ อ่า ไปหาบ้านตาลิน เดิกแล้ว อ่า บ้านตาลินก็เป็น อ่า เป็น เป็นบ้านอันสองชั้นนะคะทุกคน เป็นบ้านสองชั้น แต่ว่าไก่นี่อยู่ อ่า ชั้น ชั้นล่างกับลูก ตาลินกับเมียอยู่ชั้นเทิง ตาแก้วนี่ก็เข้าไป เข้าไปหาอัน เข้าไปอัน สิไปอันงัดแงะประตูหน้าต่างนี่ละ เพราะว่าตาลินนี่เป็นบ้านที่รอบรั้ว อ่า รั้วนี่เป็นรั้วธรรมดานะ เข้าได้ แต่ว่าภายในบ้านนี่รอบรั้ว อ่า หน้า ประตูหน้าต่างนี่ อ่า มิดชิด เข้ายากอยู่ แต่ก็นั่นก็บ่ต้านทาน อ่า นายแก้วได้ นายแก้วใช้วิ อ่า ทยายุทธงัดแงะเอาจนว่า อ่า หน้าต่างพังไปบานหนึ่ง อ่า เสียงหมาเห่าหมาหอนก็บ่มีดอก เพราะว่าตาลินบ่ค่อยได้เลี้ยงหมาเลี้ยงไก่ อ่า อ่า ตาแก้วนี่งัดจนประตูออก งัด เพราะว่าเป็นประตูไม้ ทางในบ่ได้ใส่ อ่า ประตูเหล็กนะ อ่า หน้าต่าง เป็นหน้าต่างไม้ อ่า เว้าผิดพี่น้อง เพราะว่าหน้าต่างนี่บ่ได้ใส่กรงเหล็ก อ่า ก็เลย อ่า เปิดออกง่ายๆได้นะ คันคนบ่แค้นหรือว่าบ่มีอารมณ์โมโห หรือว่าบ่มีความ อ่า อ่า พยายามสูงก็คือสิเปิดยากจักหน่อยละหน้าต่าง เพราะว่ามันมีล็อกกลอนล็อกหยัง แต่ว่าตาแก้วนี่โอ้ย พละกำลังนี่เทิงสูนเทิงหะเทิงสั่งบวกกันเลยมีกำลังเปิดหน้าต่างได้ พอเปิดหน้าต่างเข้าไป นางไก่ก็บ่ได้รู้ว่าผัวเปิดหน้าต่าง เพราะว่าห้องนางไก่ก็มิดชิด พ่อนี่เฮ็ด เฮ็ดห้องไว้มิดชิดคือกัน อ่า เป็นระเบียบเรียบร้อย เปิดเข้าไปแล้ว ตะไอ้แก้วนี่พอสิรู้อยู่ว่า อ่า ดนนานมาตั้งแต่อยู่นำไก่มานี่ แก้วนี่เคยมาบ้านตาลินบ่นับบ่ถ้วนคือกัน สังเกตว่า อ่า หม้องนอนหม้องเช่านี่รู้จักเบิดว่าพ่อเฒ่านี่ขึ้นนอนอยู่ชั้นสอง ชั้น ชั้นบน บ่นอนชั้นล่าง แต่ว่าชั้นล่างก็มีอีกห้องหนึ่ง คิดว่านางไก่นอน อ่า แต่ อ่า แก้วคิดว่าจั่งซั้น ก็เลยขึ้นไปชั้นสองเลย เป็นบันไดขึ้นไป เป็นบันไดขึ้นไปเป็นประตู ประตูที่ เอ่อ บ่ค่อยมีกลอน บ่ค่อยได้ล็อกกลอน เป็นประตู อ่า ธรรมดา อ่า เปิดปิดเข้าออกปกติของคนในครอบครัว บ่ บ่ได้เฮ็ด อ่า เซฟตี้ไว้ บ่ได้คิดว่าสิมีขโมกขโมยขึ้นมา ตาลิน แกก็บ่ได้ล็อกกลอนล็อกหยัง เพราะลูกสาวนอนอยู่ข้างล่างพร้อม อ่า แกก็เลยบ่ได้ล็อกกลอนมื้อนั้น บัดนี้ อ่า ตาแก้วนี่ขึ้นไปเปิดประตูอย่างง่ายดาย อืม เพราะว่ามื้อ เพราะว่าตั้งแต่ลูกสาวมาตาลินนี่บ่ยอมล็อกกลอนล็อกหยัง เพราะว่า อ่า ย้านลูกสาวมีเรื่องมีราวได้พอได้ อ่า แล่นขึ้นมาหาพ่อ แล่นขึ้นมาชั้นบนได้ ความหมายของตาลินคิดว่าจั่งซั้น อืม ก็เลยบ่คิดว่าสิมีผู้ใดมาทำลายหรือสิมีผู้ใดมาปองร้ายเจ้าของ อ่า ตาแก้วนี่เปิดประตูเข้าไปแล้วย่องย่องเข้าไป บ่ได้จาหน้าจาหลัง เอามีดเสียบตาลินตาย ตาลินบ่ทันได้ฮ้องซ้ำตาย บัดนี้เสียงตาลินฮ้องใจสิขาด ยายสอนได้ยินปั๊บ ยายสอนสิฮ้อง ลูกเขยเสียบเข้าอีก ปาดคอสองคนแบบ อ่า บ่ให้ฮ้องดนฮ้องนานละ เอาแบบตายแบบเชือดแบบนิ่มๆเลย มันเป็นค่ะ มันเป็นอันบุคคลที่แบบว่าจิตใจเหี้ยมโหด ถ้าบ่อาฆาตแค้น คันบ่เครียดบ่แค้นอีหลีฆ่าแบบนี้บ่ได้ ชนวนก็มาจาก อ่า วัดตาลินนี่ล่ะ แยก อ่า ครอบครัว ออกจากลูก อ่า ออกจากอันเจ้าของ ก็เลย อ่า เฮ็ดไปด้วยความเครียดแค้น ตายสองคน เพราะนั้น อ่า ลินก็ได้ อ่า ลินพอฆ่าแล้วก็แล่นลงบันไดออกไปเลย บ่เข้าไปในห้องไก่เลย แล่นหนีออกทางหน้าต่างคือเก่า ออกทางหน้าต่าง บัดนี้ลิ้นก็เข้า บัดนี้ลิ้นก็เฮ็ดเป็นบ่ฮู้บ่ซี้ไทบ้านยามมื้อเช้ามาจั่งรู้จักว่าพ่อกับแม่ตายนะนางไก่ นางไก่นี่ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ทันได้รู้ว่าพ่อแม่ตายนะ ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบัดนี้ล่ะขึ้นไปเอิ้นพ่อเอิ้นแม่พ่อขึ้นไปแล้วเห็นพ่อกับแม่นอนตายเลือดจมกองที่นอนอยู่ อ่า นางไก่ฮ้องไห้จนว่าสิล้มสิตายลูกหลานไห้กันสะแซวแล่นไปบอกไทบ้านไทเมือง มาแห่กันมาเบิ่งก็จับฆาตกรบ่ทันได้บ่ได้คิดว่าเป็นลูกเขย อ่า ไทบ้านไทเมืองก็บ่คิดว่าสิเป็นลูกเขยเจ้าของ เพราะว่าตาลินนี่แกก็ฮักลูกของแกเข้าใจความหมายของคนหัวอกเป็นพ่อเป็นแม่ กะมื้อนั้นก็เทิงเถียงกันก็นายเก่งก็บ่ได้มีว่าสิอาฆาตแค้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เลย อ่า ไก่ก็เห็นว่าตาแก้วนี่ยังนิ่งอยู่บ่คิดว่าสิมาเป็นฆาตกรฆ่าพ่อเลยบ่ได้คิดว่าแก้วเป็นฆาตกรแต่อย่างใด พอเวลาผ่านไปจัดงานศพเรียบร้อยนะคะ วิญญาณนี่เฮี้ยนคักเพราะว่าเป็นวิญญาณตายโหง สองผัวเมียนี่บ่ยอมที่สิไปง่ายๆ บ่ยอมที่สิไปง่ายๆ แต่ว่าก่อนตายก็รู้ว่าผู้ใดฆ่านั่นแหละ เพราะว่า อ่า ไฟ ไฟก็ ไฟทางหน้าต่างเดือนก็บ่ บ่ได้มืดคัก เพราะว่าตาลินนี่เปิดหน้าต่างนอน ก็พอเห็นใบนงใบหน้านางสอนนี่ก็เห็น อืม เพราะว่าไทบ้านไทเมืองเขาก็บ่คิดว่าสิเป็นตาแก้วก็เลยบ่ได้ปักปำตาแก้วตำรวจก็บ่ อ่า บ่ได้สืบเสาะหาว่าเป็น เป็น อ่า ฆาตกรรมที่แบบว่าบ่คิดว่า อ่า ลูกเขยสิมาเฮ็ดใส่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแบบนี้ แต่ว่าตำรวจก็ ตำรวจก็หาหลักฐานยากพอสมควรนะคะทุกคน ตำรวจก็พอตำรวจ อ่า หาหลักฐานยาก เพราะว่าทางอันบ้านตาลิน เอ่อ ตาแก้วอยู่นี่ก็ห่างไกลจาก อ่า หมู่บ้านจักหน่อย เพราะว่าอยู่ในสวนนะ ในสวนแต่ก็บ่ไกลหมู่บ้านปานใด อืม ผู้คนก็บ่ค่อยได้ไปสุงสิงกันปานใดตอนยังอันอยู่เป็นครอบครัวก็ได้ แต่ก็พอรู้นิสัยของตาแก้วพอสมควร อ่า ว่าเป็นคนแบบใด เลยจับเสาะหา อ่า ฆาตกรก็บ่ค่อยได้ปานใด อ่า ช่วงระยะเดือนสองเดือนนะ จนวิญญาณนี่ไปไสมาไสก็ยาก บ่อยากไปไสเลย วิญญาณนี่เฮี้ยนแรง ไปมาวิญญาณนี่ไปล้างแค้นเองเลยนะ อ่า วิญญาณนี่ อ่า บ่ไหวที่สิรอให้ อ่า คนชั่วลอยนวลนะ ตาลินกับยายสอนนี่ไปหาไปแก้ว แต่ว่าก็ไปหลายรอบแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า เอ่อ ไทบ้านไทเมืองก็บ่ค่อยสงสัยปานใด ไทบ้านไทเมืองก็ อ่า ไปหลายรอบแล้ววิญญาณตาลินกับนางสอนสิไปเฉพาะวันศีลกับวันพระ วันศีลน้อยกับวันพระใหญ่นะคะทุกคน ไปก็ไปมาเห่ามาหอน ในลิในแก้วก็โอ้ย เมาเหล้าบ่ฮู้เรื่องดอก เพราะว่า อ่า กินเหล้าแฮ่งหนักกว่าเก่านะ หมาเห่าหมาหอนหรือว่าผีสิมาหลอกหรือหยังบ่ได้สนใจหยังเพราะเจ้าของเมาแรง เพราะเป็นคนยามมื้อแลงมาสิเป๊กเหล้ากินเหล้าอยู่ประจำ แต่ว่ามื้อนั้นตา ตาแก้วนี่นอนอยู่นอนแบบว่าบ่ได้กางมุ้งกางมุ้งนะ วันศีลพอดีเลย อ่า ตาลินนี่ก็ยายยายสอนนี่เข้าไปเป็นวิญญาณ เข้าไปเฮ็ดให้นายอ่า นายอ่าแก้วนี่ตื่นสะดุ้งเยือก เพราะว่าได้กลิ่นเหม็นคุกไปทั่วเลยในบริเวณห้อง กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็น ถึงสิเมาปานใดก็รู้สึกได้ว่ากลิ่นนี่เหม็นแรงเน่าแรง มื้อนั้นก็ตรงกับวันพระใหญ่พอดี อ่า เฮ็ดให้เจ้าของสะดุ้งเยือกทั้งหงาย เพราะว่ามันแรงมันกลิ่นนี่เหม็นแรงอีหลีเหม็นจนว่าเมาปานใดก็ต้องรู้สึกว่าเหม็นแรงมื้อนั้น โอ้ย อยู่บ่ได้แล้ว เหม็นคัก คือจั่งมีซากศพซากเน่าเข้ามาในหูดังเจ้าของอยู่บ่ขาดสาย เฮ็ดหายใจบ่ หายใจบ่ค่อยสะดวกปลอดโปร่งปานใด เพราะว่าเหม็นแรง อ่า อ่า พอดีนายแก้วสะดุ้งเยือกขึ้น นั่ง นั่ง อ่า เหลียวเบิ่งหม้องนั้น เหลียวเบิ่งหม้องนี้ว่ากลิ่นมันมาแต่ทางใด อ่า ทางตาลิน ตาลิน ตาลินวิญญาณ ก็เลยเว้าขึ้น เว้าแบบเย็นๆ เอ้ย บักแก้ว มึงฆ่ากูเฮ็ดหยัง ว่าซั่นว่า กูได้ไปเฮ็ดหยังให้มึง มื้อนี้ล่ะกูสิมาฆ่ามึง อ่า กูสิมาล้างแค้นมึงมื้อนี้ละ ว่าซั่นว่า นางสอนก็เว้าขึ้น อ่า กูก็บ่เคยได้ไปหาเรื่องหาราวให้มึง มึงก็มาเฮ็ดมาฆ่ากู มื้อนี้ละกูสิเอามึงตายมื้อนี้ละ ว่าซั่นว่า วิญญาณ ทั้งผัวทั้งเมียเว้าให้นาย อ่า แก้ว แต่ว่าบ่ได้เห็นตัวตนดอก ได้ยินแต่เสียงแว่วมาในหู อืม ได้ยินสองหูนี่ละ แก้วก็บ่คิดว่าสิเป็นผีมาเว้ามาหยังว่าเจ้าของเมาแรง อ่ะ หูนี่ หูนี่แว่วๆก็บ่คิดว่าเจ้าของนี่มีคนมาเว้าจั่งซั้น บ่คิดว่าสิเป็นผีมาเว้าจั่งซั้นสิ คิดว่าเจ้าของเมาแรงเลยบ่รู้ว่าผีหลอก ผีหยัง พอแต่แก้วย่างขึ้นกำลังสิไปเข้าห้องน้ำ อ่า ย่างขึ้นพอแต่สิไปเข้าห้องน้ำ อ่า บัดนี้แก้วไปถืกอันข้างประตู ประตูนั้นมันมีเหล็กแหลมๆนะคะทุกคน เหล็กแหลมๆออกมาประตู มันเป็นประตูเก่าแล้วมัน เพราะว่าประตู อ่า ของตาแก้วนี่พัง บานหนึ่งมันเป็นเหล็ก อ่า เหล็ก เหล็ก อ่า เหล็กนี่ก็เป็นเหล็กแหลมๆอยู่ข้างหน้าต่างพอดี ก็มีลมพัดเข้ามาอย่างแรง เฮ็ดให้ เฮ็ดให้นายแก้วนี่เซไถลไปใส่เหล็กแหลมนั้น อ่า แทงเข้าไปในลำคอคือกันพอดีเลย หม้องคอพอดีหลอดลมเลย มันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ว่ามันก็เป็นไปแล้ว เพราะว่าวิญญาณนี่มันเหี้ยนโหดเหี้ยม อ่า โหดเหี้ยมคือกัน วิญญาณบ่ให้อภัย อ่า ต้องตายตามกันไป อาฆาตแค้น นายแก้วก็เลยตายไม้ เอ่อ เหล็กเสียบคอเจ้าของ ไทบ้านไทเมืองยามมื้อเช้ามาเห็นก็โอ้ย ตายแบบน่า อ่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าตาย ไทบ้านไทเมืองก็ อ่า เอาไปเฮ็ดศพเฮ็ดหยังเผา จั่งซี้แหละพี่น้องนะคะ มันเป็นเรื่องเวรเรื่อง เรื่องกรรมนะคะทุกคนนะ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวนะคะทุกคน ถึงสิเป็นวิญญาณไปแล้ว คันบ่ได้รับความยุติธรรมก็ อ่า บ่ มันก็ต้องเป็นคนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องตายตามกันไป วิญญาณอาฆาตแค้นนะ ตำรวจหาสาเหตุหรือว่าจับช้าหรือว่าจับบ่ได้หรือบ่ได้ใส่ใจหยังก็ตามแต่วิญญาณกันพร้อมที่สิล้างแค้น พร้อมที่ให้ตายตามกันไป เพราะวิญญาณเหี้ยน วิญญาณบ่ยอม คันบ่ได้รับความยุติธรรมก็บ่สู้ อ่า สงบบ่ได้นะคะ เอาบัดนี้ครอบครัวนาง อ่า นายสอนกับ อ่า นางลินนะคะ นายแก้วผู้เป็นลูกเขย ไก่เป็นลูกของตาลินกับนางสอนก็ได้จบลงไปด้วยดีนะคะทุกคนเรื่องราว อ่า ก็ได้พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ